จุกจุกอิ่มอิ่มเต็มระบบเหมือนเดิมสำหรับครอบครัวของลุงหนวด GoalGoalGoal ใครที่ไม่อยากพลาดของดีแบบนี้ รีบเข้ามาครับ เพราะว่าตัวเทตัวหมดหน้าตักจัดให้เต็มๆเหมือนเดิมนะครับ ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับเข้ามาเลยครับ ของดีอยู่ตรงหน้าคุณแล้วครับ แล้ววันนี้จัดกันต่อครับสามคู่โดนใจประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับ พี่น้องมาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นบอลกรีซนะครับพาเซอร์ไรกอสเจอกับราเมียครับในเวลา ห้าทุ่มครับ โดยผลงานของทั้งสองทีมก็ต้องบอกเลยครับ ไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่ เพราะทั้งสองทีมนั้นอย่างพาเซอร์ไรกอสนี่อยู่อันดับ สิบสอง ของทางด้านกรีซนะฮะส่วนนั่นราเมียครับอยู่อันดับ สิบสี่ ถือว่าอันดับใกล้เคียงกันครับ โดยพาเซอร์อาจจะดูดีเล็กน้อยครับ โดยผลงาน ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยเสมอ สอง แพ้ สาม ครับ ส่วนทางด้านราเมียครับผลงาน ห้า เกมที่ผ่านมาแพ้มา ห้า เกมติดครับทางด้านฟอร์มการเล่นเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยอย่างพาเซอร์ไรกอสเนี่ยเก้าเกมที่เล่นในบ้านเนี่ยชนะเพียงแค่สองเกมเท่านั้นและแพ้ไปถึงสี่ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างราเมียครับเมื่อออกไปเยือนเก้าเกมที่ผ่านมาชนะเพียงแค่หนึ่งเกมนอกนั้นแพ้ไปถึงห้าเกมครับโดยวันนี้ครับเจอกันเนี่ยสำหรับมุมมองของลุงนะครับถือว่าคู่นี้สูสีด้วยกันทั้งคู่ครับและผลงานเวลาทั้งสองทีมนี้เจอกันครับ Head to Head เนี่ยทางด้านพาเซอร์ไรกอสดูดีกว่าก็จริงครับแต่วันนี้ครับลุงมองว่าเพดานเนี่ยไม่ค่อยกล้าให้เพราะว่า Head to Head เนี่ยพาเซอร์ไรกอสเนี่ยเจอมักจะชนะราเมลอยู่ตลอดแต่วันนี้ไม่กล้าให้และแผนการเล่นของทั้งสองทีมมาในระบบใกล้เคียงกันทางด้านราเมียจะเป็นหลังสามส่วนทางด้านพาเซอร์ไรกอสจะเป็นหลังสี่แต่โดยรวมแล้วครับวิธีการเล่นจะคล้ายๆกันครับโดยในมุมมองส่วนตัวลุงสำหรับคู่นี้ลุงมองว่าน่าจะออกสูสีครับพาเซอร์ไรกอสอาจจะเฉือนชนะได้หรือไม่ก็อาจจะออกเสมอครับเพราะว่าผลงานของพาเซอร์ไรกอสในช่วงหลังไม่ค่อยดีครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะดีกว่าทางด้านราเมียก็จริงเพราะนั้นคู่นี้ลุงมองไปที่ราเมียครับพี่น้องต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นฟุตบอลโรมาเนียครับระหว่างราปิกบูคาเรสเจอกับโปริเตนิก้าราซี่ครับในเวลาตีหนึ่งครับโดยผลงานของทั้งสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างราปิกบูคาเรสครับห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งส่วนทางด้านราซี่ครับห้าเกมที่ผ่านมาครับแพ้สามเสมอสองยังไม่ชนะใครเลยครับและในมุมมองส่วนตัวลุงสำหรับคู่นี้ครับราปิกบูคาเรสเนี่ยสถิติในบ้านถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะครับโดยห้าเกมที่ผ่านมาไม่แพ้ใครมาห้าเกมติดแล้วโดยชนะสี่เสมอหนึ่งนี่คือนับเกมเฉพาะในบ้านนะแต่ถ้านับผลงานรวมตามที่ลุงบอกไปนะครับส่วนทางด้านวันนี้ครับจะต้องมาเจอราซี่ที่เกมนอกบ้านเนี่ยไม่เก็บชัยชนะมาเลยเพราะนั้นคู่นี้ลุงมองไปที่ราปิกบูคาเรสครับยังไงวันนี้ก็ดูเหนือกว่าจับไปที่เจ้าบ้านราปิกบูคาเรสครับพี่น้องต่อกันที่คู่ที่สามครับเป็นฟุตบอลโปรตุเกสครับบาวิสตาเจอกับคาซาเปียครับในเวลาตีสามสิบห้าครับโดยผลงานของเจ้าบ้านอย่างบาวิสตาครับห้าเกมที่ผ่านมาแพ้สามเสมอสองยังไม่ชนะใครนะครับส่วนทางด้านคาซาเปียครับห้าเกมที่ผ่านมาถือว่าผลงานดีกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาวิสตาครับโดยชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งครับโดยเกมล่าสุดแพ้มานะครับ ทางด้านปาวิสตาครับแปดเกมที่ได้เล่นในบ้านไม่ชนะใครเลยครับเสมอไปสามแพ้ไปห้าครับส่วนด้านคาซาเปียครับนอกบ้านก็อยู่ในระดับกลางๆครับแปดเกมที่ผ่านมาชนะไปสามเกมเท่านั้นครับโดยวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับคาซาเปียเนี่ยในช่วงหลังแผ่วลงนะครับและก่อนหน้านั้นฟอร์มดีชนะทั้งสปอร์ติ้งบาก้ามาแต่หลังๆมานี่หลุดเสมอหลุดแพ้โดยเฉพาะเกมล่าสุดแพ้มานะครับแต่งานนี้อาจจะไม่ใช่งานยากของคาซาเปียครับเพราะมาเยือนทางด้านเปาวิสตาเปาวิสตาเนี่ยจมอยู่บ๊วยก็จริงครับแต่ทีมบ๊วยเนี่ยมักจะแสดงอิทธิฤทธิ์ครับเวลาเจอทีมที่ไม่ได้แข็งมากเกินไปเพราะทางด้านคาซาเปียในช่วงหลังฟอร์ม drop ไปอย่างที่ลุงบอกนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยลุงมองว่าทางด้านคาซาเปียวันนี้เผลอๆอาจจะไม่ชนะอาจจะออกเสมอเพราะฉะนั้นลุงให้เจ้าบ้านอย่างเปาวิสตาครับพี่น้องก็จบไปกับสามคู่โดนใจประจำนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่ใต้โปรไฟล์ครับของดีอยู่ตรงหน้าคุณแล้วครับรีบเข้ามาจอยกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง